ครับ สวัสดีครับ เอฟ ดีที่เคารพทุกท่านเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ผมหมอเบนนะนาโนเซนเซลนะได้มีโอกาสมาเยี่ยมท่านอาจารย์คมพระวัฒน์ที่ตึกแดงครับอาจารย์ครับ
ครับ อ่ะ ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ ครับครับ
ครับวันนี้เนาะ
อืม
มันมี เอฟ ซี หลายท่านนะอาจารย์นะที่เขาถามเรานะว่าเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
แม่เหล็กเนาะแม่เหล็กกับที่ดูดเหล็กนะ
อ่ะ อ่าอ่า
ที่มีพ่อค้าท่านหนึ่งเนาะ
อืม
ก็เอามาตรฐานนี้นะที่เรียกว่าไอเอส
อืม
โอ หรืออะไรนะ International
อืม
Organization for Stellar Condensation นะนั่นเรียกว่า
อืม อืม
ไอ ไอ โซ ที่เรียกว่านะ
อืมอืม
มันมันเรื่องที่ ผมก็ไม่รู้นะในความรู้สึกของเราเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะมายาวนาน
อืม
เพราะฉะนั้นอายุการศึกษาเนี่ยอาจารย์เนี่ยเราอยู่กับสมเด็จมานานเท่าไหร่
โอ้ยเราศึกษาค้นคว้าด้วยกล้องมาสิบกว่าปีจนมาเจอเจอความลับที่อยู่ใน พระสมเด็จ
อ่า
ไม่ว่าสมเด็จสมกอผงสุพรรณ
อ่า
นะนางพญาพระรอดและยังพระต่างๆอีกนะเช่นพระหลวงพ่อกลัว
ครับ อ่ะ
เขี้ยวเสือ ต่างๆพวกนี้เราเจอ
อ่า
ท่ากายสิทธิ์อยู่นั้นหมดละ
ใช่ประสบการณ์นานไหมกี่ปี
ซึ่ง โอ้นานครับ ซึ่งเราเผยแพร่ไปตอนนี้ ผู้ชมที่ติดตามของเรามาเยอะนะ
อืมทั้งทั้งต่างชาติตอนนี้มาหมด
ต่างชาติมีสิงคโปร์มาเลไต้หวันเขารู้หมดแล้วว่าในพระเครื่องไทยนี้มีท่ากสิทธิ์อยู่
อ่ะ ยอมรับ อ่า ตรงนี้สำคัญนะ
แต่แต่เนี้ย บางบางบางคลิปไปออก ส่งเดช
อืม
ผู้ดูอาจจะสับสนแต่วันนี้เราจะให้ดูของจริงที่พิสูจน์ได้จริง
อ่า
ถึงมีคนตามมาเยอะนะเป็นระดับ
อ่าครับผม
พลตำรวจเอกก็มี
อ่าครับผม
พลเอกก็มีพลอากาศเอกก็มี
อ่า เข้าใจเลยใช่ไหม
ถึงสสก็มีมานะเขามารู้ละสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยพิสูจน์ได้จริง
อ่าใช่ครับ อ่า
มันไม่ใช่มาทำ ส่งเดช
ใช่ครับ
นะ
มาเอาไอ้นั้นมาเออนะ
ต้องเป็นรูปธรรม เห็นหมด
คือเอาระบบของอุตสาหกรรมมาใช้ในพระเครื่องเนี่ยมันเนี้ยอยากให้อาจารย์ทัศน์จะขอไอโซ่สักไหวไหมอาจารย์
มันไม่มีอ่ะ โอ้ยนั่นมันถ้าทำ เอส โอ มันต้องทำไปตั้งผงสุพรรณ
อ่า
นางพญาซุ้มกอ
อ่า ไม่
เยอะแยะมันเยอะมันไม่ไม่มีแล้ว
หลัก หลักมันไม่ได้อาจารย์เพราะว่าผมเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกรรมการผู้จัดการของบริษัท บี เอ็น ดี เพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้มันไม่ใช่ไงฮะผมยังเล่นได้ไม่ได้เนาะ
คือ คือพระไทยเนี่ยนะ มันถ้าศึกษาเป็นนะ รู้จริงนะไม่ใช่รู้งูปลาปลาแล้วไปเผยแพร่คนฟังสับสน
อืมครับ
นะ นี่ถ้า ทุกวันนี้มันมีตามมาเยอะนะมาพิสูจน์เสร็จแล้วก็ตอบผมไม่ได้มาพิสูจน์ให้เห็นตอบผมไม่ได้
อืม อืม
ก็
อ่า
นั่งเฉยๆไปเยอะ
อ่าโอเคเนาะ
เยอะมีเยอะ
อ่าวันนี้นะเราก็มีอย่างที่เห็นเนี่ยคือแม่เหล็กก่อนนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่
เราวันนี้เรามีอุปกรณ์สองอย่างนะอ่ะไอ้ไอ้สองอย่างนี้ต่างกันเนี่ยอาจารย์นี่ก็คือเนี่ยแม่เหล็กคืออะไรและตัวนี้คืออะไรอาจารย์
ไอ้ไอ้นี่นะมันมันมี
อ่า
ทุกวันที่เราออกคลิปไปปุ๊บ
อืม
มันมีไอ้กลุ่มทำผ้าปลอม
อืม
มันเอาเรซินใส่เหล็กไป
อืม
แล้วแม่เหล็กดูดติด
อืม
พอลูกศิษย์เราไปเจอแล้วเอามาให้อาจารย์ดูเราก็บอกว่า อันนี้มันไม่ใช่เพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันดีอย่างที่มาช่วยนะ
นะ ครับ
คือถ้าถ้าเป็นเหล็กนะ
อ่าเนี่ยอ่า
นะ
อ่ะ
ถ้าเป็นเหล็กเครื่องมาทำงานทันทีนะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นแม่เหล็กดูนะครับ
ดูดติดเหมือนกันนะ
อ่ะ อ่าเห็นไหมฮะอ่านี่นี่นี่อย่างเนี้ยอ่าแล้วถ้ามันเนี่ยอ่ะแม่เหล็กดูดติดนะครับอ่ะ
เนี่ย อ่ะ อ่ะดูดติดนะ
อ่าแล้วดูดขึ้นครับผม
อ่ะแล้วถ้ามาดูพระเครื่องนะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะอีกอันหนึ่งอ่าเขายังไม่เข้าใจอาจารย์นี่อันนี้ดูดติดครับ
เออ เนี่ยของเราให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะ
อ่ะแล้วแล้วอันนี้โอ้โหหนักเออ
นะเนี่ยดูเครื่องทำงานนะ
อาจารย์ดู อ่ะโอเคนะ
ทันทีนะ เดี๋ยวพิสูจน์นะ
อ่ะโอเค อ่ะพิสูจน์กันแล้วนะแล้วทีนี้เอาพระเดี๋ยวไม่ต้องอาจารย์นี่นะให้เราดูเลยนะพระทั้งหมดถาดนี่นะที่เราทำงานมาจะเห็นอะไรครับ
อ่ะ แล้วเอาพระอ่ะอ่ะ เออ อ่ะ เออเออ
เป๊ก
เนี่ยดู
อ่านะฮะนี่เลยฮะเนี่ยแป๊กเลยนะทุกองค์นะครับเนี่ยเนี่ยสำหรับ
เออ
อี พี แรกเนี่ยให้ท่านเห็นเลย นะว่าเฮ้ยผมจะต้องไปทำพระอย่างเงี้ยดูดูหน้าพระแต่ละองค์นี่จะไม่เหมือนกันเลยนะฮะ กว่าจะถึงวันนี้ผมใช้เวลาถึงสี่สิบปีนะครับที่ศึกษาเรียนรู้กัน
ตอนนี้ ถ้าคนมันรู้ไม่จริงมันไปบิดเบือนหาว่าเหล็กไปใส่
อ่า อาจารย์จี้จี้เลยอาจารย์จี้ทั้งทุกองค์เลย
ผมต้องพิสูจน์ นะ เนี่ยหลุดติดนะเอาเอามาดู
อาจารย์จี้จี้ทุกองค์เลยครับผม
นะถ้าเป็นเหล็กนะ
อืม
คุณดูเครื่องทำงาน
อ่ะ อ่ะครับผม เนี่ยเนี่ย
นะเครื่องทำงาน
อ่ะแต่
เนี่ยจี้ทำไมเครื่องไม่ทำงาน
อ่ะแล้วดูติดไหมครับ
อ่ะดูติด
ไม่เล็กถึงอ่ะแล้วเอาแม่เหล็กออก
เห็นไหม มันแรงนะเดี๋ยวเครื่องนี้มันแรงแม่เหล็กนี่ใกล้ไม่ได้แรง
ใช่ครับ ใช่ครับแม่เหล็กนี่แรงฮะเหล็กพี่กิโน
มันแรงนะ
อ่ะ
เนี่ยนะต้องห่างนะเพราะแม่เหล็ก
อ่าอาจารย์นี่มันห่างเลยใช่ไหมเพราะเนี่ยมันเป็นในนั่นเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไอ้นั่นทั้งหมดเลยอ่ะเอานะ
ไอ้เครื่องนี้แรง มันแรง นะ
มาเหนือเลยอาจารย์ อืม
เนี่ย
อ่ะ เนี่ยที่ที่ไหนก่อนอาจารย์
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้อาจารย์
เดี๋ยวเครื่องมันแรงนะพวกเนี้ยถ้าถ้าเป็นเหล็กนะเดี๋ยวต้องปิด
อ่าแล้วก็อ่าแป๊บอ่าโอเคที่ใหม่
เดี๋ยว เนี่ยเครื่องทำงานนะ
อ่าโอเคครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่เหล็กนะ มันก็
อ่าเราลองจี้พระทุกองค์ครับผม
ไม่ร้อง แล้ว
จี้องค์ไหน อ่าลองจี้องค์ไหนครับอาจารย์
องค์ไหนก็ได้อันนี้แม่เหล็กโดดเด่น
นี่จี้ทั้งหมดเลยอาจารย์เมื่อกี้นี้ให้ให้น้องเขาเห็นแล้วว่าอ่า
เนี่ย เห็นไหมเครื่องไม่ทำงาน เนี่ยมาคือมีคนมาพิสูจน์เยอะที่นี้เราพิสูจน์ให้เห็นอย่างนี้เลย
อ่า
ใครสงสัยมาได้เลย
อ่ะเนี่ยไล่กันเลยอาจารย์ไล่ไล่ให้เขาเห็นเลย
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเครื่องไม่ทำงานมะ
อ่ะเห็นไหม
เครื่องไม่แต่ท่านเนี่ยทำงานนะ
อ่ะโอเค
เนี่ยทั้งที่ทั้งที่เครื่องเราเปิดตลอดนะ
อ่ะ
เนี่ยเครื่องไม่ทำงาน
อ่ะโอเค
นั่นสิ่งอย่างเงี้ยเราถึงพิสูจน์นะได้นะ นะ นะ เครื่องพวกนี้แรง นะ จะไม่ทำงาน
อ่ะ
ไปใกล้เหล็กไม่ได้นะร้องแต่เหล็กไหลนี่เขาไม่ใช่เหล็กนะ
ใช่ครับ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฮะอ่ะเราก็ตามเลยนะฮะเนี่ย
เออ เนี่ยติดเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย นะฮะ
เนี่ยมีคนมาพิสูจน์แต่เขาก็ เห็นเรื่องจริงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกายภาพของพวกเหล็กไหลอ่ะ
อืม นะฮะ อ่ะ นี่นะฮะนี่นี่ท่านเห็นแล้วเนาะนี่นี่คือเบื้องแรกนะสำหรับอ่าเบื้องแรกอ่าเบื้องแรกอ่าแล้วทีนี้
เออ เออ นี่เบื้องแรกเนี่ย เนี่ย เราพิสูจน์ให้เห็นอย่างเงี้ยนะ นั่นเวลาไอ้ไอ้คนที่มันเอาเอาไม่เอาเหล็กไปใส่ในผ้าที่ทำขึ้นมาเราไปดูดให้คนดูเขาสับสนนะคุณไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าคุณสงสัยคุณมาหาผมที่นี่แล้วมาถ่ายคลิปด้วยกันคุณกล้าหรือเปล่า
อืม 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 อืมนะ
เราจะให้สื่อมวลชนมาดูเลยคุณกล้าออกกับผมไหม
อ่าใช่
คุณกล้าหรือเปล่า
อ่าโอเคนะ
แต่เรามีร้านมีอะไรแน่นอนคุณไม่ใช่ไปทำส่งเดชไปออกคลิปเนี่ยคนดูเขาสับสนบางทีเข้ามา
อืม
มันทำมันไม่ถูกต้อง
อ่านะ
นี่เราทำเปิดเผยนะให้เห็น
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูกายภาพ
อ่ะ
ที่ว่าคุณว่าเหล็กเหล็กประเทศไหนที่มันงอกได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ
อ่ะ อ่ะอ่าโอเคครับนะอ่ะนะฮะก็คือพระเนี่ยองค์นี้นะที่ที่เราออกมานะ
เออ นะดูเออ
องค์แรกนะเนี่ยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
เนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะดูฮะท่านเห็นไหมกายภาพเนี่ยแค่ดูนะ ดูแค่
นะ
นะพระที่เนี่ยผ่านการล้างนะที่อาจารย์เนี่ยให้ให้ผมล้างนะพระองค์นี้นะครับ
นะ เออ เออนะนะ
ให้อยู่ในนี้เนาะเพื่อที่จะได้เห็นเหล็กไหลไงอาจารย์ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้ผู้ชมเขาดูนะ
อ่า
ว่า เหล็กไหลหรือเหล็กกันแน่
อ่า
อ่ะ
โอเคเอาละครับเริ่มแล้วครับนี่นะ
นะ นะให้ดูนะ เนี่ยนะให้ดูนะ
อ่านี่เลยครับนี่นะ
เราจะให้ดู
ลักษณะเป็นไงอาจารย์
คือกายภาพของพวกเหล็กไหลพวกเนี้ยเดี๋ยวเราให้ดู
ครับ
แต่ละองค์ที่อยู่ในเนี้ย กายภาพเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ที่เหมือนกันคือจะมีการลอกการงอกเป็นเม็ดไข่ปลาที่ผิวพระนะ
อ่า เหมือนมีชีวิตใช่ไหมที่ได้ได้ที่เอ่อ
เหมือนไหม เดี๋ยวดูที่เนี่ยเนี่ยเออนี่เห็นเห็นชัด
อาจารย์ อาจารย์เก่าๆเนี่ยท่านบอกว่าอะไรนะพระสมเด็จเนี่ยจะต้องมีชีวิตใช่ไหมอาจารย์
ใช่
คือตรงเนี้ยนะ
เนี่ย ผมบอกเหล็กประเทศไหนคุณลองหามาให้ดูเล็กเป็นไมครอนแต่งอกได้อย่างเงี้ย
อ่า
คุณสงสัยคุณมาดูได้ที่นี่ผมมีให้ดู
อืม
มันไม่ใช่นั่นอย่างคลิปออกไปเนี้ย เรามีร้านมีที่ตั้งแน่นอนคุณมาดูได้ไอ้ที่บอกว่าเอาเหล็กใส่อะไรเงี้ย
อืม
ไอ้พวกนี้ ผมว่ามัน มันทำให้ผู้ชมเขาสับสนแต่คนที่มานี่เขารู้นะเขารู้ทุกคน เขาถึงได้มาหาเราเยอะ
ครับ
นะ เนี่ยคุณดูกายภาพของพวกเหล็กไหล นะ
อ่า
ลักษณะ รูปพรรณต่างกันแต่ว่าการงอกเหมือนกันเหล็กไหลประเทศ ไหนนะที่งอกได้อย่างเงี้ย ก็มีเหล็กไหลประเทศไทยเนี่ยงอกได้แต่ถ้าเป็นเหล็ก
อืมใช่ครับ
คุณไปหามาเหล็กอะไรที่คุณงอกได้แล้วพวกนี้เล็กเป็นไมครอนนะ
ครับ
เล็กมาก เล็กเป็นไมครอนแต่งอกได้เนี่ย
อืม
นั่น คนที่ว่า เป็นเหล็กนะคุณมาดูนะคุณหาไปเลยเล็กเป็นไมครอนแต่งอกอย่างเงี้ยงอกเป็นเม็ดไข่ปลาเต็มอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครับผม
ผมต้องบอก เหล็กประเทศไทยถ้าเล็กเป็นไมครอนงอกอย่างเงี้ยคุณเอามา ดูได้ที่ร้าน
อ่าใช่ครับนี่เนี่ยเนี่ยมันมันมันอย่างเงี้ยนะฮะ
เนี่ย
แล้วแล้วแล้วอ่าผลเนี่ยเหตุจากตรงเนี้ยนะอ่าเกิดมาจาก ด้วยสาเหตุใดที่อ่าว่า
คือ
สมัยโบราณ
ที่จริงนะ พระที่ได้อภิญญาเนี่ยนะ ที่สามารถเรียกเหล็กไหลมาได้เนี่ย เราถึงรู้ว่า พระองค์นั้นเป็นพระที่สำเร็จได้อภิญญาที่ที่เราเรารวบรวมตอนนี้ที่เราออกคลิปไปนะ
อืมครับ
ไล่มาตั้งสมัยสมเด็จพระจารย์โตพรหมศรี
อ่าครับผม
หลังจากที่ท่านได้ตำราการสร้างพระเครื่องในกุกำแพงเพชรมา
อืมครับ
ซึ่งเราก็อ่านเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เราคิดว่าถ้าตำราหลวงปู่ได้มาจริงนะ ในการสร้างพระ สมเด็จท่านที่เราเจอเหล็กไหลอยู่ในองค์พระเนี่ยนั้นพระที่อยู่ในกุกำแพงเพชรนี่ต้องเจอเหล็กไหลเหมือนกัน
อ่า
เราก็เอาผ้าซุ้มกอ
เดี๋ยวได้เห็น อ่าเดี๋ยวได้เห็นครับ
มาตรวจเจอเหล็กไหลเหมือนกัน
อ่าได้ครับนะ
เหมือนกันให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ชม
นะ อ่าเดี๋ยวชมได้เลยไหนมาเดี๋ยว
ทั้งที่ต่างกันห้าร้อยกว่าปีเนี่ยเราพิสูจน์ได้ถึงขนาดนี้นะ
ครับผม เดี๋ยวให้นั่ง
และนี่ให้ดูดูกายภาพของเหล็กไหลก่อน
อ่ะสวยไหมเนี่ยดูดินะเนี่ยเนี่ย
เนี่ย คุณดูเด็เขาเล็กเป็นไหมแต่เขางอกได้ไหม เนี่ยผิวพรรณงอกได้หมดเอาคุณดูเด้อ
พิสูจน์ได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้โดนลักคุมอ่ะ
เนี่ย นะ บางทีเขา ทาลักจีนนะ
อืมครับผม
บางทีเราต้องล้างออกมึงคุณก็ไปล้างมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยถ้าไม่ล้างลักจีนจะประกบนะ
มันก็จะเห็นเนี่ยนะ
ตอนนี้เหล็กไหลเขาก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตในเมื่อเราเอาลักไปทาทับเขาเขาก็หายใจบรเราเอาผ้าปิดจมูกหายใจไม่ออกนะ
ไม่ใช่ครับ
นะเขาก็หายใจไม่ออกเนี่ยคุณดูการงอกของเหล็กไหลผมต้องบอกเหล็กเหล็กเหล็กประเทศไหนงอกได้อย่างเงี้ยแล้วเล็กเป็นไมครอนคุณหามาเลยเออ
อ่ะ ไม่มีแน่ครับไม่มีครับ
มาพิสูจน์กับผมได้ แต่พระ สมเด็จที่มีเหล็กไหลอย่างเงี้ยมันมีมาดูได้
อืมใช่ครับ
เนี่ยผู้ชมตามตามมาเยอะนะมาดูแล้วมันก็จริงนะพวกเนี้ย
อืม
อ้าวคุณดูเนี่ย เนี่ยงอกขนาดเนี้ย
อืมใช่
แล้วคุณว่าว่าเหล็กประเทศไหนที่งอกได้เงี้ย
ก็
แล้วไปเที่ยวส่งเดชเอาเหล็กไปดูด อะไรก็ไม่รู้
อ่า
เนี่ยมันต้องดูดอย่างนี้แล้ว
อ่าให้เห็นเลย
ใช้เครื่องยิงใช้เครื่องยิงเหมือนของผมนะ
อ่า เนี่ยเห็นไหมอ่าดูดเนี่ยนะอ่าแล้วก็เครื่องยิงอ่าแล้วก็อยู่แค่เนี้ยอ่าใช่ครับผม
เออเนี่ยเครื่องยิงเหมือนของเราเนี่ยแหละ เครื่องเครื่องยิงเนี่ย
นะฮะ เนี่ยนะ ก็แค่นั้นเองเนี่ยเนี่ย
เนี่ย คือคือมันพิสูจน์มันต้องให้เห็น
แต่แต่ถ้าไปตรงนี้จะดังทันที
เนี่ย เนี่ยเครื่องทำงาน
นะจะไปที่ไหนที่เป็นเหล็กก็จะดังหมดเลยนะแม่เหล็กติดเนี่ยนะ
อ่ะหลัง ไอ้ถ้า
อันนี้มันแรงนะ
แรงถ้าใกล้แม่เหล็กไม่ได้
ยอมรับว่า นี่ไม่ไม่ได้เลยเพราะเป็นพลังติดแค่เล็กพริกขี้หนู
มันแรง เออ
เนี่ยเนี่ย
ให้ดูเครื่องทำงานดูขีด
อ่าทำงานนะ
ดูไอ้ไอ้ตัวนี้เลย มันจะทำงานเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูสิเครื่องทำงาน
อ่าใช่ครับ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเล็กพริกขี้หนูอาจารย์เนี่ยเห็นไหมปุ๊บจะดูดขึ้นมาสามารถนี่นะ
เออ เกิด ใกล้ไม่ได้
อ่านะฮะแต่ดูดเนี่ยโอ้โหปึ๊กเลยนะอาจารย์นะ
ติดแรง เนี่ยแหละ เราพิสูจน์ขนาดนี้เราเราถึงอยู่ได้
อืม
เพราะคน
จริงๆนะ
ถ้าถ้าเราไม่ได้ขายความจริงเราเราอยู่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับอาจารย์ใช่ฮะ
เราโดนถล่มแหลกทุกวันนี้ขนาดไม่นั่นมันก็ไปทำล้อเลียนทะลึ่งทะลึ่งคนดูสับสน
อืม ใช่ครับ
เนี่ยคุณดู
เพราะว่า
เครื่องไม่ทำงาน
ความรู้ไม่ถึงเนี่ย
มันไม่รู้ไง
ใช่ครับเพราะว่า
ศึกษาไม่รู้จริง
อวดอ่ะผมผมพูดอวดอะนะ อวดอุตริเลยมันมีใช่ไหมพระนี่ที่ที่ขาดจากความเป็นพระก็อวดอุตริเหมือนกันนะ
คือ มันมัน ก็ดูเมื่อก่อนไม่มีใครพูดเรื่องเหล็กไหล
ครับ
การดูดด้วยแม่เหล็กเนี่ยไม่มีเดี๋ยวนี้มันชักมีแล้วมาดูดอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อันนั้นเราไม่ว่าถือเป็นการเผยแพร่แต่ไปอวดตริที่สิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ยถือผิดนะ
อ่า ใช่
นั่นนะ คุณต้องเอาเครื่องตรวจแร่มายิงอย่างเราเนี่ย
อืม
ว่ามันได้จริงคุณกล้าเปล่า
อืมนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเครื่องทำงาน เนี่ยเครื่องทำงานทันทีเลย
อ่า อ่า
แต่เจอสมเด็จที่มีเหล็กไหลทำไมเครื่องหยุดทำงานล่ะ
อ่าก็มีทำงานเห็นไหม
นี่เราทำให้ต่อเนื่องเลยเห็นเห็นนั้นเนี่ย
อ่า
สวิตช์เราก็ไม่ได้ปิดนะอ่ะคุณดูนะ เนี่ยเครื่องหยุดทันที
อ่า
นั่น
นั่นคืออะไรเพราะเรื่องพุทธคุณไงอาจารย์เนี่ยผมผมไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่
คือ เรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟัง พระ อรหันต์หรือพระที่ได้อภิญญา ถ้ารู้ล่วงหน้าว่า ในเรื่องพระเครื่องนี้มันจบยากนะ
ครับใช่
ถ้าไม่เลือกภาคกสิทธิ์พวกนี้มามันเสร็จไอ้พวกนี้นะ
อ่าใช่ครับ
ไอ้พวกที่ไม่รู้นั่นไอ้สิ่งนี้ที่เราอยู่ได้เพราะเราพิสูจน์ให้เห็นได้
ถูกต้องครับ
คนที่ตามเรามานี้ระดับผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ
อืม
ไม่ใช่กระจอกง่อยๆนะ
ครับ
ถ้าเราไปหลอกลวงอาจารย์คมอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ใช่เห็นไหม
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นั่นการที่เราเผยแพร่ไป สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้ในกุ
ครับ
กำแพงเพชรเมื่อ ห้า สุกรนี่เจ็ดแปดร้อยปีนะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดร้อยแปดร้อยปีครับผม
ถ้าเราไม่เอาเปิดเผยความลับนี้สูญหายนะ
ใช่ครับ
แต่ไอ้พวกที่มันไม่ได้ศึกษาเนี่ย มันไปพูดลบหลู่ครูบาอาจารย์ นั่นสิ่งที่เราเอามาทำเนี่ย เราต้องการให้เด็กรุ่นหลังหรือคนที่เขาต้องการศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันมีที่
อืม
ศึกษาและพิสูจน์ได้
อืม ความจริง
ตาม
อ่า
ความจริงตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พวกนี้ถ้าไม่ได้มันก็ไปเสร็จหมดไอ้พวกนี้
อ่าใช่ครับ
มันก็ไป พวกฉวยโอกาสมันหากินนะบางคนแม่งไปเล่นเขาเป็นพันหลายพันนะไปตรวจทีของเราตรวจแค่ร้อยเดียว
ถูกต้องครับ อ่า
ไอ้นั่นต้องเป็นพันนะ
ใช่หลายหลายพันก็มี
หลายพันก็มีนะบางคนบอกไปโดนมาบางที่เล่นเป็นหมื่นละ
อ่า อ่า
เนี่ย มันหากินอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอาจารย์คม นะหลอกลวงมันอยู่ไหมนะ
ใช่ครับ
แล้วเราตรวจทีองค์ละร้อย
อืม
ที่อื่นต้องเป็นพันขึ้นไป
อ่าโอเคนะ
คุณไปสืบดูได้จริงหรือเปล่านะพวกเนี้ย
จริงๆแล้วนะฮะก็คืออ่าเราเตรียมไว้นะมันไม่ได้อ่าเฉพาะสมเด็จและเดี๋ยวนะ อี พี สองเนาะนะหวังว่าท่านได้ฟังจากท่านอาจารย์คมเนี่ยท่านคงจะได้รู้อะไรลึกๆอีกเยอะนะเพราะว่าวันนี้ถึงเวลานะที่สมเด็จต้องออกมา
ใช่
สมเด็จองค์นี้นะส่วนใหญ่จะอยู่ในรังพระอยู่ในคหบดีแล้วก็อยู่ในที่เขาสะสมเหมือนอย่างผมนี่ใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ได้สะสมให้องค์เดียว
เนี่ยดู
เขาพยายามที่จะรวบรวมรวบรวมให้ได้ทั้งหมดเลยนะว่าที่มากมายนะอาจารย์เห็นไหมเนี่ยแต่เนี่ยดูเนี่ยว่าเนี่ยเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ยซึ่ง
เนี่ยไอ้เนี่ย
พ่อค้าทำไม่ได้อาจารย์
มันหาได้ที่ไหน ผมท้าให้ไปหาได้ในโลกนี้นะ
ไม่มีครับ
ที่เล็กเป็นไมครอนแต่งอกได้อย่างเงี้ย
ไม่มี
ผมท้าได้ ถ้าท่านไม่ไม่ได้ย่อส่วนเสกเข้ามาเนี่ย
ใช่
เนี่ย
เพราะเพราะมันก็มีเรื่องเล่านะสมัยก่อนนะที่ว่าสิบเกจินะที่ว่าอะไรนะ
อืม
อ่าที่ลานหลวงปฐมเจดีย์อาจารย์นะที่ว่าสามารถที่จะใช้พลังจิตดันกบเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้นะ
ครับ ใช่
มีไม่เยอะนะอาจารย์นะแล้วหนึ่งในนั้นเดี๋ยวท่านได้เห็นนะว่าอะไรต่อไปเนาะ
คือ คือ ผู้ที่เรียกเหล็กไหลได้เนี่ยเราถึงรู้ว่า พระองค์นี้สำเร็จ
อืม
เรามาเจอใครบ้างแล้วในยุคนี้
อืมครับ
หลวงพ่อกวย
อ่าโอเค
แม่ชีบุญเรือน
อ่าเห็นไหม
หลวงพ่อวัดปากน้ำ
อ่าครับผม
แล้วก็อ่าท่านเจ้าคุณนอ
อ่าครับ
ถ้าไม่เหล็กไหลเหมือนกันงอกได้อย่างเงี้ย
ก็สามารถเรียกไงแล้ว
ก็เรียกก็เนี่ยเราออกคลิปไป
แล้วพวก
ถ้าใครดูคลิปผมไปดูแล้วอาจารย์คงผมไปดูแล้วของเก่าๆเรามาเผยแพร่นะพวกเนี้ย
แล้วก็สื่อสารกันมาจนทำถึงวันนี้ต้องมีการสร้างพระก็ต้องมีการอธิษฐานปลุกเสกอธิษฐานจิตกันเนี่ยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็แล้วแต่พระองค์ใดที่จะได้ที่อภิญญาหรือไม่งั้นบาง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 องค์ก็มีชื่อเสียงเนาะ
ใช่ คือ
แต่เราก็ไม่ว่าณตรงนั้นไม่พูดถึง
คือ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราพิสูจน์ได้ว่าพระองค์นี้ท่านสำเร็จนะ
อืม ใช่ครับ
ท่านสามารถที่จะเรียกท่ายสิทธิ์มาได้เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยนะพวกเนี้ย
ถูกต้องถูกต้องครับ นะฮะ
ให้
โอเคเนาะ
ดูกายภาพไปแล้วเนี่ยแหละเนี่ยพวกเหล็กไหลเห็นไหมที่จมเนี่ย
อ่าโอเคนะครับ
ดู
นี่ก็เพียงจะคร่าวๆนะของเรานะที่ไม่ยาวในในในการงอกเลยนะอาจารย์เห็นไหม
ดูดูการงอกนะ เออ งอกเห็นนะ
อ่า
เนี่ย
แค่นี้
ผมถึงบอกเหล็กประเทศไหนงอกได้อย่างเงี้ย
อ่าใช่นะ
เหล็กเป็นไหมครับเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะทานใดนะที่มีความสงสัย
อื่ม ได้ชมแล้วนะ
นะชมมาตรงนี้สงสัยหรืออะไรได้ก็มาที่ตึกแดงชั้นสองเลยนะก็ที่ร้านอาจารย์คมเนาะ
มาดูได้มัน ได้เลย
อ่าสำหรับ อี พีนี้นะฮะขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ